สวัสดีจ้าพี่น้องหายไปนานเลยนุดลงคลิปไปเลยแต่ว่าคลิปมันเด้งขอโทษได้เลยเด้อจ้าพี่น้องหายไปซะนานมาเดิ้อจ้ากินเอน้ำยาขนมจีนป่าน้ำยาป่ากันมีกระถินมีอ,อะไรนะไอ้พักบุ้งพักกระถินแล้วก็เสดา หายไปนานนี่ก็ลงคลิปไปเร้วหละพี่น้องแต่ว่าคลิปมันเด่นนี่ก็นุดก็ลงลงดูอีกทีนึงแต่งหน้าสวยวัเนี่ไม่กินนกมือเ <c oughs> ดี๋ยวไปหลงเช็ดตาตัวเอง <c oughs> มาเด้อจ้ากินขนมจีนกัน <c oughs> นุดหายไปนานก็อย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้องไห <c oughs> นที่ทำงานตอนเชาา้าด้านหนที่นู่นนี่นั่นหลายอย่าง แล้วก็ลงคลิปไปแล้วมันเด้งก็เลยโอ้ยแต่ลองดูใหม่แสพเสพเพราะเขาเดา

พอลูกก็เล่นกัน เป็นไงจ้าพี่น้องสบายดีอนุทุกคนเนาะคิดถึงตาจ้าคิดถึงทุกๆคนนั่นแหละหนยก็ทำงานที่ใหม่ก็ตื่นตาเช่ากับมากก็เหนื่อยเราคิดเซ็งๆงแมโทรศัพท์นะ่ะพี่น้องมันเด้งแหมโซเอลงคลิดไปเลยมันเด้งไหม ล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆคนนะเป็นห่วงนุดด้วจ้ามันได้เป็นอะไรแล้วไม่ป่วยแล้วแต่ว่าคิดมันลงไม่ได้อะแต่ว่าผมได้ใจดีแท้ มาชาวหนึ่งก็พาลูกชายของชายกลางไปซื้อของขวัญวันเกิดเขาเดือนหนาเนี่ยเดือนหนาหรือเดือนนี้เนี่ยวะเดือนนีห้หรอวะจำไม่ได้ <c oughs> มอไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องนะเห็นได้น้ำมจีนกับพอแล้วเนาะดักไม่ขึ้น Joukkue kilpailussa, kun Andreas Schirne tulee pois. vuoroon. Hän oli neljä su suurimman kilpailussa 17. normaalimäessä ja teetti 125 metriä poikkeuksella. Siihen tulee pitkälle. Ei ihan 130 metriä, mutta kuitenkin niin pitkälle, että Norja on kamppailemassa tietysti Puolan kanssa tosissaan maailmanmestaruudesta. 175 metriä. หายไปนานก็จะเพิ่งลืมกันเด้ยพี่น้องเลย,<อ>ยก็กอย่าอาคลิปลเราแหละต้มทำไมไม่รู้มันลงไม่ได้มันคลิปมันเด้งตลอดเวลานี่ก็จะลองลงดูใหม่งั้นก็ขอบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆตัวใจนุ่งกับเขาไปอ่านคอมเมนต์อยู่

Ôi, biết tất cả những người ngay ngay, nằm giá bà cắp bóng, nằm giá bà như thế này, cho thích ăn Cho แต่งนาพาลูกชายออกไปเที่ยวออกไปเดินห้าง จ้าพี่น้องจ้าก็นุชก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายหลายคนเดจ้าทุกๆคนอะไรแ้าที่เป็นหว่วงนุชล้วก็ครอบครัวของนุชที่นุชหายไปเนี่ยคือนุชลงคลิปไปเล้วแต่ว่าคลิปมันเด้งขึ้นนุชก็ไม่ได้เป็นอะไรมากงั้นก็ขอ,ขอขอบคุณที่ครั้งเดจ่าที่เป็นหว่วงนุชไม่ได้เป็นไรหร้กทํางานทุกวันตื่นที่สี่ทุกวันทางานเาลิกงานมาก็นอนหมั่งอะไรมั่งดูหนังเพราะมันลงคลิปไม่ได้เนาะแต่เด้อเอาไว้คลิปหนาเดจ่า,จานุจแต่พยายามพยายามลงไอ้อัดลง บ่อยๆจ้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า